สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้เซลออมสิมารีวิวรถรุ่นนั้น40แรงนะจ้าที่เรียงกันอยู่ทางหลังเซลออมนี่จ้ามีแต่คันงามๆจ้าเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยเด้อจ้าคันแม่นลูกค้าสนใจรถห้าคันนี้ที่ออมสินำเสนอกะอย่าลืมโทรเข้ามาเด้อจ้าเบอร์โทร 061-020-6444 จ้ามีแต่คันงามๆสภาพดีๆจ้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานเนาะจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้าว่าสิงามขนาดไหนเนาะจ้าห้าคันนี้ จ้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งคันแรกกันเลยเนาะจ้าคันแรกนี่เป็นรถปี 60เด้อจ้า ได้907ชั่วโมงวางเงินดาวน์อยู่75,000เด้อจ้าราคาเงินสดอยู่ที่470,000บาทจ้า ราคาผ่อนได้6ปีจ้าปีละ79,383บาทจ้ารถตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานเด้อจ้ามีปีละ70,000กว่าบาทละกามีงวดย่อย2,000ซุเดือนจ้าทั้งเบิด6ปีเด้อจ้าคันรายเดือนก็เดือนละ7,626บาท จ้ะ จ้าแล้วเราก็มาพ้อกันกับคันที่2เนาะจ้าคันที่2นี่เป็นรถปี62จ้าได้796ชั่วโมงจ้า อันราคาเงินสดอยู่ที่490,000ได้วางดาวน์อยู่75,000เด้อจ้า ผ่อนได้ทั้งเบิด6ปีจ้าปีละ84,517บาทจ้ะมีงวดย่อย2,000นะจ้ะ จ้ะรอบๆคัน งามจ้ะยังบ่ได้เช็คเด้อจ้ะ จองแล้วจังสิได้เช็คให้จ้ะ มาพ้อกับคันที่3เนาะจ้ะคันที่3นี่ก็เป็นรถปี62จ้ะได้2,300ชั่วโมงได้วางเงินดาวน์อยู่65,000บาทเด้อจ้ะราคาเงินสดอยู่ที่460,000จ้า งวดกับปีละ79,383บาทจ้ามีงวดย่อย2,000จ้า จ้างามจ้า โอเคจ้าเดี๋ยวเราไปพ้อกัน เดี๋ยวเรามาพ้อกันกับคันที่4นะจ้าคันนี้เป็นรถปี61จ้าได้1,486ชั่วโมงในว่างดาวอยู่70,000ราคาเงินสดอยู่ที่465,000บาทจ้ะ งวด กับปีละ79,383บาทจ้ะมีงวดย่อย2,000ซุเดือน จ้ะ จ้าแล้วเรามาพ้อกันกับคันที่5เนาะจ้าคันสุดท้ายของเฮามื้อนี้แต่ว่ารถเฮายังมีหลายคันให้เลือกเด้อจ้า อันแนะนำคันที่5นี่ก็คือดาวอยู่70,000เป็นรถปี61นะจ้าได้1,824ชั่วโมงจ้า ราคาเงินสดอยู่ที่465,000บาทละกะรายปีปีละ79,000จ้าแล้วก็มีงวดย่อย2,000ทุกเดือนจ้ะ จ้ารอบๆคัน โอเคจ้า ขอบคุณที่รับชมนะจ้าคันแม่นสนใจกะทั้งห้าคันนี้กะทักเข้ามาสอบถามได้เลยจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า